ท่าน ประธานสภาผู้แทนราษฎร ที่เคารพ กับผมนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยท่านสสโกศลปัทมะสสสมบัติศรีสุรินทร์สสชัยยาพรหมมาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยได้ร่วมกันเสนอร่างพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทรายฉบับที่พศ เพื่อ พร้อมกับได้บันทึกหลักการและเหตุผล บันทึกวิเคราะห์สรุปสาระสำคัญ ของพระราชบัญญัติมาเพื่อได้โปรดพิจารณาดำเนินการตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วรรคสองของรัฐธรรมนูญ และนำเสนอสภาผู้แทนราษฎร พิจารณา หากสภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้วขอได้โปรดนำเสนอวุฒิสภาพิจารณาตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยต่อไป ท่านประธานที่เคารพครับ เหตุผลและความจำเป็นกับผมจะกล่าวโดยสรุปเพราะว่าได้มีหลายท่านได้ เสนอร่างพระราชบัญญัติทำนองเดียวกัน ว่าโดยที่พระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทรายฉบับที่พศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดได้ใช้บังคับมาเป็นระยะเวลานาน ทำให้บทบัญญัติบางประการไม่สอดคล้อง กับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี ยุทธศาสตร์การพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่ๆ ที่ช่วยเพิ่มมูลค่าของอ้อย เช่นน้ำอ้อยหรือน้ำตาลทราย ปัจจุบัน นำไปผลิตผลิตภัณฑ์อื่นที่มีมูลค่าสูงขึ้น นอกจากการผลิตน้ำตาลทรายซึ่งทำมาแล้วเป็นระยะเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปี เช่น ผลิตเอทิลแอลกอฮอล์หรือเอทานอลเพื่อใช้เป็นพลังงานทดแทน ผลิตอุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมทางด้านการแพทย์ ทางด้าน กรด อินทรีย์สามารถเป็นสารแต่งเติมคุณภาพอาหาร ใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตพลาสติกชีวภาพ ที่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ ช่วยรักษาสภาพแวดล้อม และลดปัญหาโลกร้อน โดยใช้ทดแทนการใช้พลาสติก ที่ผลิตจากการกลั่นปิโตรเลียม นอกจากนี้ยังมีกรดอะมิโนที่ผลิตมาจากอ้อย สามารถใช้เป็นโปรตีนอาหารสัตว์หรือเป็นอาหารเสริม ใช้เป็นเครื่องสำอางครับเกี่ยวกับการตกแต่ง คอสเมติกนอกจากนี้ ยังมีหลายๆอย่างที่จะช่วยให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยมีรายได้เพิ่มขึ้น และยังเป็นการลดปริมาณน้ำตาลทรายส่งออก เมื่อเราลดปริมาณน้ำตาลทรายส่งออก ก็จะทำให้ ราคา มีผลต่อราคาของน้ำตาลทรายในตลาดโลกเพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่ส่งออกน้ำตาลทรายเป็นอันดับต้นๆของโลก ท่านประธานที่เคารพครับ ส่วนต่างๆของต้นอ้อยและพลอยสนพลอยได้ จากกระบวนการผลิตยังสามารถนำไปผลิตเป็นพลังงานในรูปแบบอื่นๆรูปแบบต่างๆได้เช่น พลังงานความร้อน ไอน้ำ ก๊าซชีวภาพและกระแสไฟฟ้า ซึ่งเป็นมูลค่าเพิ่มอีกทางหนึ่ง ทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อย จากเหตุผลดังกล่าวมาข้างต้น ก็ถือว่าเป็นการช่วยเกษตรกรให้สามารถขายผลิตผลจากอ้อยเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นนอกจากน้ำตาลทราย อันจะเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรชาวไร่อ้อย เป็นประโยชน์ต่อโรงงานน้ำตาล โรงงานผลิตภัณฑ์เคมีชีวภาพโรงงานผลิตพลังงานทดแทนต่างๆและที่สำคัญจะมีผลดีต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศชาติและประชาชนจึงต้องตราพระราชบัญญัตินี้ ท่านประธานที่เคารพผมคงจะสรุป สั้นๆว่าเดิม เรานำอ้อย ไปผลิตเป็นน้ำตาลทราย นั่นก็คือสิ่งที่ เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเกษตรกรผู้ปลูกอ้อย และโรงงานน้ำตาลผู้ผลิตน้ำตาลทราย นำผลประโยชน์ นำรายได้หักค่าใช้จ่ายแล้วมาส่วนเป็นส่วนแบ่งเกษตรกรรับไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รับไป เจ็ดสิบ ส่วนร้อย โรงงานรับไป สามสิบ ส่วน และต่อมามีการนำกากน้ำตาล ที่ได้จากกระบวนการผลิต ไปผลิตเป็นเอทานอล หรือพลังงานซึ่งใช้เป็นพลังงานทำให้มีรายได้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ก็มีการนำเอา ส่วนที่ได้จากกากน้ำตาล มารวมเป็นผลพลอยได้ รวมคำนวณเข้าไป แต่ปัจจุบัน ไม่ใช่เฉพาะเรื่องกากน้ำตาลหลายสิ่งหลายอย่างที่พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปตาม เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงในปัจจุบันเช่น เรา อาจจะ นำอ้อยไปหีบได้น้ำอ้อยเอาน้ำอ้อยไปผลิตเอทานอลโดยตรง ซึ่งขณะนี้ทำเป็นล่ำเป็นสันอยู่ที่บริเวณจังหวัดตากเดิมทีเดียวเราบอกว่าอ้อยจังหวัดตาก มีสิ่งสารปนเปื้อนคือแคดเมียมไม่ควรนำมาเป็นอาหารของคน ก็นำไปผลิตเป็นเอทานอลปรากฏว่าปัจจุบันได้ผลดีก็ มีการขยายผลออกไป ที่จะนำอ้อย ไปผลิตเป็นเอทานอลโดยตรงซึ่งจะทำให้สามารถผลิตพลังงานได้มากขึ้น นอกจากนี้อ้อย ก็ยังนำ ไปน้ำอ้อยนะครับ ไปหมักเกิดกรดน้ำส้ม นำไปเป็นอาหาร ครับกรดน้ำส้มซึ่งเราก็ใช้ใส่อาหารของเรา ได้เป็นกรดแลคติก นำไปผลิตเป็นพลาสติกชีวภาพ พลาสติกชีวภาพ จะย่อยสลายได้ ในสภาวะปกติแตกต่างจากพลาสติกที่ผลิตจากการกลั่นน้ำมันปิโตรเลียมซึ่งจะเป็นมลพิษมลภาวะต่อโลก พลาสติกชีวภาพจากกรดแลคติกขณะนี้ก็ได้เริ่มทำประเทศไทยถึงแม้จะเริ่มทำเป็นแห่ง เ, เพียงแห่งสองแห่ง แต่ปริมาณการผลิตได้เป็นอันดับสองของโลกครับเขาก็กำลังคิดอยากจะขยายนะครับผมได้ไปตรวจเยี่ยมนะครับก็พูดคุยกันหลายอย่างซึ่งจะไม่รบกวนเวลาในตรงนี้ นอกจากนี้น้ำอ้อยนำไปผลิตเป็นกรดอะมิโน เป็นยารักษาโรค ของคนของสัตว์เป็นอาหารของคนของสัตว์เป็นเครื่องสำอางซึ่งเป็นสิ่งที่ได้มูลค่าสูงถึงแม้จะใช้อ้อยปริมาณน้อยแต่มูลค่าสูง ครับก็จะช่วยให้เพิ่มรายได้ ไม่ใช่แค่นี้ครับน้ำเสียที่เกิดจากกระบวนการผลิตน้ำตาล เดิมทีเดียวน้ำเสีย จะเป็นมลพิษมลภาวะมีการร้องเรียนกันนะครับว่าน้ำเสียเน่าเสียปัจจุบันน้ำเน่าเสียนำไปใช้ประโยชน์ครับ น้ำเสียเอาไปผลิตเป็นแก๊สชีวภาพใช้ในการหุงต้มใช้ในโรงไฟฟ้า ของเสียส่วนที่หมักนานๆซึ่งเขาเรียกว่าเป็นส่วนของแข็งหรือเวทเค้กก็นำไปใส่สารครับช่วยแล้วก็เกิดปุ๋ยนำไปจำหน่ายได้อีก ของเสียกลายเป็นของมีมูลค่านะครับสิ่งเหล่านี้จะนำถูกนำมาคำนวณเป็นรายได้ใน การแก้ไขพระราชบัญญัติฉบับนี้ เดิมทีเดียว เวลาหีบอ้อยเสร็จกากอ้อยก็จะกองพะเนินเพลินพึกครับ บางทีก็ไฟไหม้บางทีก็ รู้สึกว่าจะต้องเสียค่ารถขนของไปทิ้งปัจจุบันกากอ้อยที่ได้จากการหีบอ้อย นำไปเผา ทำความร้อนใช้ในโรงงานไฟฟ้าในโรงงานน้ำตาลโรงงานน้ำตาลไม่ต้องซื้อไฟฟ้าแถมยังมีไฟฟ้าเหลือนำไปจำหน่ายให้กับชุมชนได้อีกนั่นก็คือสิ่งที่ไม่มีค่าสิ่งที่เป็นภาระกลายเป็นสิ่งที่มีมูลค่าขึ้นมาสิ่งเหล่านี้ ควรจะได้ถูกนำมาคำนวณเป็นรายได้ให้กับเกษตรกรซึ่งการแก้ไขพระราชบัญญัติในครั้งนี้ ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญพรรคเพื่อไทยก็จึงได้นำเสนอท่านประธานที่เคารพครับผมอยากกราบเรียนว่าอ้อยเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของไทย ซึ่งปัจจุบันมีชาวไร่อ้อยรวมถึงผู้ที่ทำงานในโรงงานเป็นนับล้านคน อ้อยเป็นพืชที่แปลกจากตัวอื่นพืชตัวอื่น จะ เป็นหน้าที่เป็นภาระของเป็นส่วนที่รับผิดชอบของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แต่อ้อยเป็นพืชพิเศษมีกฎหมายรองรับขึ้นอยู่กับการ ดูแลของกระทรวงอุตสาหกรรม มีพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทรายพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับซึ่งได้ดำเนินการมาแล้วก็ปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีการเปลี่ยนแปลงต่างๆได้เพิ่มมากขึ้นกับผมคิดว่านี่คือสิ่งที่เป็นเหตุผลและความจำเป็นและที่สำคัญครับ ในช่วงปฏิวัติรัฐประหารใหม่ๆ ตอนนั้นประเทศบราซิล ได้ไป ยื่น คำร้องต่อ องค์การค้าโลก องค์การค้าโลกก็ยื่นเรื่องมาที่ประเทศไทยประเทศไทยก็อาจจะเร็วไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบในตอนนั้นนะครับก็ไป ยกเลิกโควต้า ของโรงงานน้ำตาลที่ผลิตน้ำตาลเดิมทีเดียวโรงงานน้ำตาลแต่ละแห่งจะมีโควต้าการผลิตน้ำตาลมีราคาจำหน่ายน้ำตาลแต่รัฐบาลช่วงยุคปฏิวัติรัฐประหารอาจจะเร็วไปเขาบอกว่าเร็วไปหน่อยที่ไปตัดสินใจใช้มาตรา สี่สิบสี่ นะครับก็ไปยกเลิกโควต้ากอทำให้โรงงานน้ำตาลแต่ละแห่งแข่งขันการผลิตแข่งขันการขาย ครับก็ทำให้เป็นผลสำคัญเหตุผลสำคัญทำให้ราคาอ้อยในประเทศไทยทรุดลงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาประกอบกับรัฐบาลในช่วงนั้น มีปัญหาเรื่องราคาข้าวตกต่ำ ให้คนหยุดปลูกข้าวไปปลูกอ้อย โดยให้โอกาสให้รางวัลให้สิ่งจูงใจ ในที่สุดคนเปลี่ยนไปปลูกอ้อยปลูกอ้อยมากแต่รัฐบาลไม่มีรองรับการลงทะเบียนผู้ปลูกอ้อยต่างๆก็ไม่ชัดเจนนะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดถึงเหมือนกันครับคนที่ไปลงทะเบียนต้องไปลงทะเบียนชาวไร่อ้อย เกษตรกรไปลงทะเบียนกับสำนักงานเกษตรทำไมสองข้อมูลนี้จึงไม่แลกเปลี่ยนกันนะครับก็อยากจะให้ ถ้าไปลงทะเบียนกับกระทรวงเกษตรเสร็จน่าจะ ได้ข้อมูลมาถึงกระทรวงอุตสาหกรรมแต่นี่กระทรวงเกษตรก็ลงทะเบียนไปกระทรวงอุตสาหกรรมก็ลงทะเบียนครับก็ทำให้ข้อมูลต่างๆทำให้การลงทะเบียนไม่ชัดเจนพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยจำนวนไม่น้อยที่ไม่มีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจากการลงทะเบียนที่ที่เรียกว่ายังไม่ดีเท่าที่ควร ประธานที่เคารพครับผมอยากกราบเรียนว่าในเรื่องของการ ชาวไร่อ้อยดังกล่าวนั้นยังมีหลายเรื่องที่จะจะฝากไว้กับคณะกรรมาธิการว่าถ้าเป็นไปได้ครับมีส่วนที่จะเข้าไป ปรับปรุงไปดำเนินการในเรื่องของที่จะเข้าไปในมาตราต่างๆของร่างพระราชบัญญัติที่จะมีการแก้ไขนะครับ เช่น มาตรการอ้อยไฟไหม้และลดตัดอ้อยปัจจุบันก็ยังมีปัญหามากบอกว่าสามปีจะไม่มีอ้อยไฟไหม้นะครับแล้วก็ลงอ้อยไฟไหม้ที่เกิดขึ้นไปถึงก็ถูกตัดราคาต่างๆเหล่านี้ต้องทบทวนครับเรื่องที่สองการขึ้นทะเบียนชาวไร่อ้อยที่ผมอยากจะให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เป็นข้อมูลที่เชื่อมโยงกันนะครับการส่งเสริมการผลิตเอทานอลเป็นเชื้อเพลิงท่านประธานที่เคารพครับ แผนพัฒนาพลังงานทางเลือกและพลังงานทดแทนปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ไปบอกว่าให้ลดเป้าหมายการผลิตเอทานอลจากวันละ สิบเอ็ดจุดหก ล้านลิตรต่อวันเหลือ หกจุดหก ล้านลิตรเมื่อแผนออกมาแบบนี้ ใครจะไปโรงงานใครจะไปลง ลงทุนทำโรงงานเอทานอลครับซึ่งการนำ ทำอ้อยไปผลิตเอทานอล เป็นทางที่จะช่วยให้นำอ้อยออกจากระบบได้มากที่สุด ถึงแม้ราคาจะไม่เพิ่มขึ้นมากแต่เป็นการนำอ้อยออกจากออกจากระบบ ทำให้ปริมาณน้ำตาลต่างๆเรา ลดลงครับนอกจากนี้พรบกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่บอกว่า ยกเลิกการนำเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงไปอุดหนุนเชื้อเพลิงชีวภาพก็แสดงว่ารัฐบาลไม่สนับสนุน ไม่สนับสนุนให้การผลิตเอทานอลไม่สนับสนุนให้การนำอ้อยนำ มันสำปะหลังไปผลิตเอทานอลเพราะจะไม่มีการนำเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงไปสนับสนุนซึ่งก็ยังดีที่ มีข้อผ่อนปรนอยู่บ้างนะครับแต่ว่าในเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นอุปสรรคปัญหาภาษีความหวาน การที่เครื่องดื่มต่างๆมีน้ำตาลมากจะต้องเสียภาษีมากเขาก็เลยพยายามเปลี่ยนเอาสารอื่นสารอื่นมาแทนน้ำตาลสารอื่นไม่ได้เสียภาษีครับสารอื่นไม่ได้เสียภาษีสารอื่นยังไม่เป็นการยืนยันชัดเจนว่าจะเป็นอันตรายกับมนุษย์หรือไม่ นี่ก็คือสิ่งที่ต้องทบทวนนะครับ ก็ผมคิดว่าการสนับสนุนส่งเสริมการวิจัยการลงทุน ในเรื่องของการนำอ้อยไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงขึ้นเป็นสิ่งที่ประเทศไทยจะต้องเร่งรีบและจะเป็นผู้นำในด้านนี้นั่นคือสิ่งที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยและช่วยเหลือพี่น้อง ชาวไทยของเราได้ขอบคุณครับ